ปฐมกาลบทที่ 5 เชื้อสายของอาดัมจนถึงโนอาห์ ต่อไปนี้เป็นหนังสือลำดับพงศ์พันธุ์ของอาดัมเมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์นั้น พระองค์ทรงสร้างตามอย่างของพระองค์ พระองค์ทรงสร้างเป็นชายและหญิง แล้วทรงอวยพรแก่พวกเขา และทรงเรียกพวกเขาว่ามนุษย์ในวันที่พระองค์ทรงสร้างนั้น เมื่ออาดัมอยู่ไม่ได้130 ปี จึงมีบุตรชายคนหนึ่งตามอย่างตามฉายาของเขา และตั้งชื่อว่าเซธ หลังจากอาดัมมีบุตรคือเซธแล้ว ก็มีอายุอีก800 ปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของอาดัมได้930 ปีจึงสิ้นชีวิต เซธ อยู่มาได้105 ปี จึงมีบุตรชายชื่อเอโนช หลังจากเซธ มีบุตรคือเอโนชแล้วก็มีชีวิตอีก807 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของเซธได้912 ปีจึงสิ้นชีวิต เอโนชอยู่มาได้90 ปี จึงมีบุตรชื่อเคนัน หลังจากเอโนชมีบุตรคือเคนันแล้วก็มีชีวิตอีก815 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของเอโนชได้905 ปีจึงสิ้นชีวิต เคนัน อยู่มาได้70 ปี จึงมีบุตรชื่อมหลาเลล หลังจากเคนันมีบุตรคือมหลาเลลแล้ว ก็มีชีวิตอีก840 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของเคนันได้910 ปีจึงสิ้นชีวิต มหลาเรล อยู่มาได้65 ปี จึงมีบุตรชื่อยาเรด หลังจากมหลาเรล มีบุตรคือยาเรดแล้ว ก็มีชีวิตอีก830 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของมหลาเรลได้895 ปีจึงสิ้นชีวิต ยาเรด อยู่มาได้162 ปี จึงมีบุตรชื่อเอโนก หลังจากยาเรด มีบุตรคือเอโนกแล้ว ก็มีชีวิตอีก800 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของยาเรดได้962 ปีจึงสิ้นชีวิต เอโนกอยู่มาได้65 ปี จึงมีบุตรชื่อเมทูเสลา หลังจากเอโนก มีบุตรคือเมทูเสลาแล้ว ก็ดำเนินกับพระเจ้า300 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของเอโนกได้365 ปี เอโนก ดำเนินกับพระเจ้าแล้วก็หายไปเพราะพระเจ้าทรงรับเขาไป เมทูเสลาอยู่มาได้187 ปีจึงมีบุตรชายชื่อลาเมก หลังจากเมทูเสลา มีบุตรคือลาเมกแล้ว ก็มีชีวิตอีก782 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของเมทูเสลาได้969 ปีจึงสิ้นชีวิต ลาเมกอยู่มาได้182 ปี จึงมีบุตรชายคนหนึ่งเขาตั้งชื่อบุตรว่าโนอาห์กล่าวว่าคนนี้จะชูใจเราในการงานของเรา การตรากตรำของมือเรา และจากแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงแช่งสาปไว้ หลังจากลาเมก มีบุตรคือโนอาห์แล้ว ก็มีชีวิตอีก595 ปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของลาเมกได้777 ปีจึงสิ้นชีวิตโนอาห์มีอายุได้500 ปี จึงมีบุตรชายชื่อเชม ฮาม และยาเฟต ปฐมกาลบทที่ 6 ความชั่วช้าของมนุษยชาติ อยู่มามนุษย์เริ่มทวีมากขึ้นบนแผ่นดิน และมีบุตรหญิง บุตรชายของพระเจ้าเห็นว่าบุตรหญิงของมนุษย์งามดีก็เลือกและรับไว้เป็นภรรยา พระยาเวห์จึงตรัสว่าวิญญาณของเราจะไม่ต่อสู้กับมนุษย์ตลอดกาล เพราะมนุษย์เป็นแต่เนื้อหนัง วันเวลาของเขาคือ120 ปี เวลานั้นมีคนเนฟิลอยู่บนแผ่นดิน ภายหลังที่บุตรชายของพระเจ้าเข้าหาบุตรหญิงของมนุษย์และมีบุตรคือพวกที่เป็นเหล่านักรบในโบราณกาลเป็นพวกที่มีชื่อเสียงพระยาเวห์ทรงเห็นว่าความชั่วร้ายของมนุษย์มีมากบนแผ่นดินและทรงเห็นว่าเขาความคิดในใจทั้งหมดของเขาล้วนเป็นเรื่องชั่วร้ายตลอดเวลาพระยาเวห์เสียพระทัยที่ทรงสร้างมนุษย์ไว้บนแผ่นดินและโทมนัสยิ่งนักพระยาเวห์จึงตรัสว่าเราจะกวาดล้างมนุษย์ที่เราได้สร้างมานี้ไปเสียจากแผ่นดินทั้งมนุษย์และสัตว์ใช้งานกับสัตว์เลื้อยคลานและนกในอากาศด้วยเพราะว่าเราเสียใจที่ได้สร้างพวกเขาแต่โนอาห์เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระยาเวห์ โนอาห์เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า ต่อไปนี้คือลำดับพงศ์พันธุ์ของโนอาห์ โนอาห์เป็นคนชอบธรรมดีพร้อมในสมัยของเขา โนอาห์ดำเนินกับพระเจ้า โนอาห์มีบุตร3 คนชื่อเชม ฮามและยาเฟต คนทั้งโลกเสื่อมทรามไปเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า และแผ่นดินก็เต็มด้วยความโหดร้าย พระเจ้าทอดพระเนตรแผ่นดินก็ทรงเห็นว่าเสื่อมทราม เพราะมนุษย์ทั้งหมดประพฤติตนเสื่อมทรามบนแผ่นดิน พระเจ้าจึงตรัสแก่โนอาห์ว่าเราจะให้มนุษย์และสัตว์ทั้งปวงสิ้นสุดต่อหน้าเรา ด้วยเหตุว่าแผ่นดินโลกเต็มด้วยความโหดร้ายเพราะการกระทำของมนุษย์ ดูเถิด เราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลก เจ้าจงต่อเรือด้วยไม้สนโกเฟอร์ แล้วทำเรือเป็นห้องๆ และยาชันทั้งข้างในข้างนอก จงต่อเรือนั้นตามแบบนี้ คือยาว133เมตร กว้าง22เมตร สูง13เมตร จงทำช่องสำหรับเรือให้เสร็จ โดยให้ห่างจากข้างบน44เซนติเมตร จงตั้งประตูเรือที่ด้านข้าง และทำดาดฟ้าชั้นล่าง ชั้นที่2และที่3เพราะดูเถิดเราเองจะเป็นผู้ทำให้น้ำท่วมแผ่นดิน เพื่อทำลายมนุษย์และสัตว์ใต้ฟ้าที่มีลมปราณทุกสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินจะตายสิ้น แต่เราจะตั้งพันธสัญญาของเราไว้กับเจ้า เจ้าจะเข้าอยู่ในเรือทั้งตัวเจ้า บรรดาบุตรของเจ้า ภรรยาของเจ้า และบรรดาบุตรสะใภ้ของเจ้า จงนำสัตว์ตัวผู้และตัวเมียทุกชนิดอย่างละคู่ จากสัตว์ที่มีชีวิตทั้งปวงเข้าไปไว้ในเรือ เพื่อให้มีชีวิตรอดอยู่กับเจ้า นกตามชนิดของมันสัตว์ตามชนิดของมัน สัตว์เลื้อยคลานบนแผ่นดินตามชนิดของมัน ทุกชนิดอย่างละคู่จากสัตว์ทั้งปวงต้องมาหาเจ้าเพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ เจ้าจงนำอาหารทุกอย่างที่กินได้ไปกับเจ้า และสะสมเพื่อเป็นอาหารของเจ้า และของบรรดาสิ่งมีชีวิตพระเจ้าทรงบัญชาให้โนอาห์ทำอย่างไรโนอาห์ก็ทำอย่างนั้นทุกประการ ปฐมกาลบทที่7น้ำท่วมโลก แล้วพระยาเวห์ตรัสแก่โนอาห์ว่าเจ้าและครัวเรือนทั้งหมดของเจ้าจงเข้าไปในเรือ เพราะในชั่วอายุคนรุ่นนี้เราเห็นเจ้าเป็นผู้ชอบธรรมต่อหน้าเรา จงเอาสัตว์ใช้งานที่ไม่เป็นมลทินทุกชนิดไปกับเจ้าด้วยอย่างละ7คู่ทั้งตัวผู้และตัวเมียและสัตว์ใช้งานที่เป็นมลทินอย่างละคู่ทั้งตัวผู้และตัวเมียนกในอากาศอย่างละ7คู่ทั้งตัวผู้และตัวเมียเพื่อรักษาพันธุ์สัตว์ให้มีชีวิตทั่วพื้นแผ่นดินเพราะว่าอีก7วันเราจะทำให้ฝนตกบนแผ่นดิน40วัน40คืน เราจะทำลายล้างมนุษย์และสัตว์ทั้งหมดที่เราสร้างจากพื้นแผ่นดิน โนอาห์ก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่านทุกประการ เมื่อน้ำท่วมแผ่นดินนั้นโนอาห์มีอายุได้600ปีโนอาห์กับบุตรทั้งสาม ภรรยาและพวกบุตรสะใภ้เข้าไปในเรือนั้นเพื่อให้พ้นน้ำท่วม สัตว์ใช้งานที่ไม่เป็นมลทินและสัตว์ใช้งานที่เป็นมลทินกับนกและสัตว์ทุกชนิดที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน ก็มาหาโนอาห์แล้วเข้าไปในเรือเป็นคู่ๆทั้งตัวผู้และตัวเมียดังที่พระเจ้าทรงบัญชาโนอาห์ไว้เมื่อล่วงไป7วันน้ำก็ท่วมแผ่นดิน เมื่อโนอาห์มีอายุได้600ปีในเดือนที่2วันที่17ของเดือนนั้น ในวันนั้นเองน้ำพุใต้บาดาลที่ลึกมากทั้งหมดก็พุ่งขึ้นมา และช่องฟ้าก็เปิดฝนตกบนแผ่นดิน40วัน40คืนวันเดียวกันนั้นโนอาห์กับเชม ฮามและยาเฟต บรรดาบุตรของท่านและภรรยาของโนอาห์กับบุตรสะใภ้3 คนเข้าไปในเรือ คนเหล่านั้นกับสัตว์ทั้งปวงตามชนิดของมัน สัตว์ใช้งานทั้งปวงตามชนิดของมัน และสัตว์เลื้อยคลานทั้งปวงบนแผ่นดินตามชนิดของมัน และนกทั้งปวงตามชนิดของมัน คือนกทุกอย่าง สัตว์ทั้งหลายที่มีลมหายใจก็เข้าไปในเรือกับโนอาห์เป็นคู่ๆ บรรดาสัตว์ที่เข้าไปนั้นมีทั้งตัวผู้และตัวเมียทุกชนิด ต่างเข้าไปตามที่พระเจ้าทรงบัญชา และพระยาเวห์ทรงปิดให้ท่านอยู่ข้างใน น้ำท่วมแผ่นดินตลอด 40 วัน น้ำทวีขึ้นหนุนเรือให้สูงเหนือแผ่นดิน น้ำทวีมากขึ้นบนแผ่นดิน ส่วนเรือก็ลอยขึ้นบนผิวน้ำ น้ำทวีแรงมากยิ่งขึ้นบนแผ่นดิน ท่วมภูเขาสูงทั้งหลายที่อยู่ใต้ฟ้าทุกแห่งมิดหมด น้ำท่วมสูงขึ้นไป7 เมตรครึ่ง และภูเขาทั้งหลายก็ถูกปกคลุมด้วยน้ำ สิ่งมีชีวิตทั้งปวงที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน คือนก สัตว์ใช้งาน สัตว์ป่า กับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนที่ติดพื้นดิน และมนุษย์ทั้งปวงก็ตายสิ้น สิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดที่มีลมหายใจเข้าออกทางจมูก คือทั้งหมดที่อาศัยอยู่บนบกก็ตายสิ้น พระองค์ทรงทำลายล้างสิ่งทั้งปวงที่มีชีวิตอยู่บนพื้นดิน ตั้งแต่มนุษย์ไปจนถึงสัตว์ใช้งาน และสัตว์เลื้อยคลาน และนกในอากาศ พวกเหล่านี้ถูกทำลายล้างเสียจากโลก เหลืออยู่แต่โนอาห์และบรรดาผู้ที่อยู่กับท่านในเรือ น้ำท่วมแผ่นดินอยู่ถึง150 วัน ปฐมกาลบทที่ 8 เมื่อน้ำลด พระเจ้าทรงระลึกถึงโนอาห์กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด และสัตว์ใช้งานทั้งปวงที่อยู่กับโนอาห์ในเรือ จึงทรงทำให้ลมพัดผ่านมาเหนือแผ่นดิน น้ำก็ลดลง น้ำพุของบาดาลและช่องฟ้าทั้งหลายก็ปิด ฝนจากฟ้าก็หยุด น้ำก็ลดลงจากแผ่นดินเรื่อยๆ เมื่อล่วงไป150 วันแล้ว น้ำก็ลดระดับลง ณ วันที่ 17 ของเดือนที่ 7 เรือก็ค้างอยู่บนเทือกเขาอารารัต น้ำนั้นลดระดับลงเรื่อยๆ จนถึงเดือนที่ 10 ในวันที่ 1 เดือนที่ 10 ก็เห็นบรรดายอดภูเขา เมื่อครบ 40 วันแล้ว โนอาห์ก็เปิดหน้าต่างที่ทำไว้ในเรือ ปล่อยกาไปตัวหนึ่ง กาก็บินไปและบินกลับมา จนน้ำลดแห้งจากแผ่นดิน โนอาห์ก็ปล่อยนกพิราบตัวหนึ่ง เพื่อดูว่าน้ำลดลงไปจากแผ่นดินแล้วหรือยัง แต่นกพิราบนั้นไม่พบที่ที่จะเกาะได้ จึงบินกลับมาหาโนอาห์ที่เรือ เพราะน้ำยังท่วมแผ่นดินอยู่ โนอาห์จึงยื่นมือออกไปจับนกพิราบนั้นมาหาท่าน นำเข้าไปในเรือ โนอาห์เฝ้าคอยอยู่อีก7 วัน จึงปล่อยนกพิราบไปจากเรืออีก เมื่อเวลาเย็นนกพิราบก็กลับมาหาโนอาห์และคาบใบมะกอกเขียวสดมาด้วย โนอาห์จึงรู้ว่าน้ำลดจากแผ่นดินแล้ว โนอาห์เฝ้าคอยอยู่อีก7 วัน หลังจากนั้นจึงปล่อยนกพิราบไป นกนั้นไม่กลับมาหาโนอาห์อีกเลย เมื่อถึงวันที่1ของเดือนที่1ปีที่601น้ำก็แห้งจากแผ่นดิน โนอาห์เปิดหลังคาของเรือและมองเห็นว่าพื้นดินแห้ง เมื่อถึงวันที่27เดือนที่2แผ่นดินก็แห้งแล้ว พระเจ้าตรัสแก่โนอาห์ว่า เจ้าจงออกไปจากเรือทั้งภรรยาของเจ้า บุตรชายของเจ้าและบุตรสะใภ้ของเจ้าด้วย จงพาสัตว์ทุกชนิดที่อยู่กับเจ้าที่มีเลือดเนื้อคือนก สัตว์ใช้งานและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดที่คลานบนดินให้ออกไปเพื่อจะได้แพร่พันธุ์ทวีขึ้นมากมายบนแผ่นดินโนอาห์ก็ออกไปพร้อมกับบุตรภรรยาและบุตรสะใภ้สัตว์ทุกชนิดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหมดกับนกและสัตว์ที่เคลื่อนไหวไปมาบนแผ่นดินทั้งหมดก็ออกไปจากเรือตามพันธุ์ของมัน พระสัญญาของพระเจ้าต่อโนอาห์ โนอาห์สร้างแท่นบูชาแด่พระยาเวห์และเลือกเอาสัตว์ใช้งานที่สะอาดและนกที่สะอาดมาเผาบูชาถวายที่แท่นนั้น พระยาเวห์ทรงได้กลิ่นที่พอพระทัยแล้วทรงดำริในพระทัยว่าเราจะไม่สาปแผ่นดินอีกต่อไปแม้ว่ามนุษย์ไม่ดีเพราะเขาความคิดในใจของมนุษย์ล้วนแต่ร้ายมาตั้งแต่เด็กเราจะไม่ทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งปวงอีกดังที่เราได้ทำแล้วนั้นตราบที่โลกยังมีอยู่จะมีฤดูหว่านกับฤดูเกี่ยว มีเย็นกับร้อน มีฤดูร้อนกับฤดูหนาว มีวันและคืนตลอดไป